สบายดี สวัสดีค่ะพ่อลุงแม่ป้า น้าบ่าว อาวอา พบพ้อกันคือเก่าค่ะ พบพ้อกันคลิปนี้อยู่ท่งนานะคะ มาอยู่ในท่งไฮ่ท่งนา เว้นระยะห่างบ่แม่ใหญ่ เว้นระยะห่างแน่นอนค่ะ ความปลอดภัยสูงนะคะ จากโรคโควิดค่ะ แต่เฮาก็มาอยู่กับยุงแมลงนะคะ อยู่สู้กันอีกสักตั้งนะคะ อยู่ท่งนาค่ะ หนึ่งกำลังใจค่ะ กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ นี่คือตัวตนของแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ชีวิตจริง บ่แม่นหนัง บ่แม่นละครนะคะ บ่ได้ไปก๊อปปี้ผู้ใดมา แต่เฮาก็อยู่ในสวนของเฮานะคะ อยู่ในไฮ่ของเฮานะคะ คืออาชีพของเฮาหลักๆ เลยก็คือเลี้ยงงัว เลี้ยงควายนะคะ นี่ล่ะค่ะ อยู่แบบนี้ล่ะค่ะ อยู่ในแปลงหญ้าข้างบ้านสวนนะคะ อยู่กับม้า อยู่กับงัวนะคะ ควายยังบ่ได้ไปเบิ่งค่ะมื้อนี้ ไปจอบเบิ่งค่ะ ไปแอบเบิ่งค่ะ <laughs> นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ ขอบคุณพ่อลุงแม่ป้า ขอบคุณน้าบ่าว อาวอาทุกผู้ทุกคนจ้า จั่งใดก็อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจสำหรับช่วงโรคระบาดเนาะยายเนาะ เฮาก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ นะคะ ขอให้ห่างจากโรคจากภัยนะคะ ห่างจากโรคโควิด ที่เฮายังบ่มีวัคซีนป้องกันนะคะ อันนี้เห็ดแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ เห็ดแล้วกะหมากนาว มะเขือ หมากแข้งนะคะ เห็ดขาว เห็ดม่วงนะคะ ได้พุ้นล่ะค่ะ ได้ถ้วยหนึ่งนะคะ เก็บบางหัน ก็คือหนึ่ง วัคซีนบ่มีเด้อพี่น้อง บ่มีวัคซีนป้องกัน แล้วก็ คนงานตกงานนะคะ กลับมาบ้าน โรงพยาบาลบ่มีเตียงให้คนป่วย เต็มนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาก็ทยอยทยอยกลับบ้านเกิดเมืองนอน บ้านไผบ้านมันนะคะ ตำบลแต่ละจังหวัดนะคะ เฮาก็ต้องมารักษาตัวที่โรงพยาบาลจังหวัด โรงพยาบาลอำเภอ แต่ละบ้านเกิดเมืองนอนแต่ละคนนะคะ อันนี้คือเฮาติดตามข่าวสาร เฮาก็เป็นกำลังใจ เพราะว่าอย่างน้อยๆ นี่เฮาอยู่บ้านเฮานะคะ มันก็ยัง ก็ถือว่าเฮาโชคดีค่ะ เฮาอยู่บ้านนอกบ้านนาแล้วเฮา มีอาชีพเป็นเกษตรอะนะ มันก็เลยเว้นวะระยะห่างในการโรคระบาด การติดโรคนะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะค่ะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ เอาจั่งใดก็หนึ่งกำลังใจอีหลีค่ะพี่น้อง อย่าลืมใส่หน้ากากอนามัย ขยันล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะคะ ขณะขับรถก็ใส่นะคะ หน้ากากอนามัย แม่ใหญ่กาฬสินธุ์อยู่ทุ่งนาก็ใส่ค่ะ แม่นหยังล่ะ ทั้งเว้าทั้งหอบล่ะค่ะ เป็นหยัง ข่อยหายใจบ่อิ่ม ข่อยใส่หน้ากากอนามัยค่ะพี่น้อง อยากใส่ค่ะ บ่แม่นแค่เว้าซื่อๆ แม้แต่ตัวเองก็อยู่ทุ่งนาก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เนี่ยแหละค่ะ วิถีชีวิต การเป็นเกษตร ใบอันไม้เซลฟี่ก็บ่ได้เอามา หูลายตาลายแด่ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ กล้องแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ได้ โอ้ย บ่อยากสิเว้า เป็นจั่งใดแม่ใหญ่ เก่าลูกมาใหม่แม่ค่ะ ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดี เฮาเซฟประหยัดได้ก็ประหยัดก่อนนะคะ ใช้พอใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เด้อ พ่อลุงแม่ป้า น้าบ่าวอาวอาค่ะ เฮาก็สิได้ทำคลิปดีๆ สาระดีๆ นะคะ เพิ่นบอกว่าพิมพ์คำว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์นะคะ พิมพ์คำว่าแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ ลาวสิแล่นจวดจัดจวดจัดหัวเตอะหัวเตยนะคะ มาอยู่ท่งไฮ่ท่งนาแต่ละมื้อนะคะ ลาวก็บ่มีหยังมากมาย วิถีชีวิตของลาวกะเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงม้านะคะ กะอัดพยายามทำคลิปให้เบิ่ง ลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ เข้ามาเบิ่งแล้วก็ตอกบัตรให้แม่ใหญ่นำแม่เด้อพี่น้อง พุ้นๆ บักสีหมอกแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ กับอ้ายมันเด้อค่ะ กับแม่เขาอ้ายเขาพุ้นน่ะ ไอ้สีหมอก ไอ้สิงโต แล้วก็นางวาสนาอยู่พุ้นนะคะ ไอ้พฤษภา ไอ้สิงหา แล้วก็สีนวลอยู่ฝั่งพี้นะคะ เป็นกำลังใจกันเด้อพ่อลุงแม่ป้านะคะ ให้ห่างใจ ให้คุณพระรักษา แม่หยังก็ให้บุญรักษาพระคุ้มครองเด้อพี่น้องเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน บุญบาปบ่ได้มาเป็นตัวโคโลโคโล มาคืองัวคือควายดอกค่ะ เพราะว่าเฮาทำดีคิดดี มันก็ได้แต่สิ่งดีๆ อันนี้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์มั่นใจเชื่อในความดีค่ะ ถ้าเฮาคิดดี ทำดีนะคะ ทุกอย่างมันก็ดีเข้ามาในชีวิตของเฮา แม่ใหญ่เชื่อนะคะ บุญบาปมีจริงค่ะ สิ่งบ่มี ซั้นเฮาสิหาพระเกจิดังๆ มาบูชา มาใส่สร้อยแขวนคอติพี่น้อง คล้องคอติ เพราะฉะนั้น บุญวาสนา บุญบาป คิดดีทำดี ทำแต่สิ่งดีๆ เฮาก็สิได้แต่สิ่งดีๆ ค่ะ นะคะ บ่มีหยังมากมาย ขอให้ห่างจากโรคจากภัยนะคะ ขอให้ห่างจากโรคโควิด ให้กินแซ่บ นอนหลับนะคะ มื้อนี้วันที่ 1 กรกฎา ก็ให้ถืกหวยรวยเบอร์ นะคะ ทุกผู้ทุกคนทั่วหน้ากันนะคะ แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มักตัวใดซื้อโลด บ่ซื้อก็บ่เป็นหยังนะคะ แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็ยังบ่ได้จักโตอยู่ค่ะ <laughs> อ้าว สบายดี สวัสดีค่ะ